กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ God Life นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีกสิบบาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับสิบเครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเข้าเข้าเข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับครั้งที่สอง โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะโอ้เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดีหกสิบแปดเพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ สี่พัน กับเพชรนะครับหมดไปประมาณห้าสิบเครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันมันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะเออคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
God Life นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ อาร์ วี Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับเออบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ นะครับเพิ่งลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับก็ในส่วนของท่าทางใหม่นะครับโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับ ไอ ดี น้องนนท์นะครับชื่อว่านนท์นะครับก็คนไหนนะครับที่อยาก add เพื่อนน้องเขาไปนะครับหรือว่าอยากเล่นกับน้องเขานะครับก็สามารถ add ไปตาม Facebook นี้ได้เลยนะครับก็น้องนนท์นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ ไอ ดี นะครับที่มารีวิวในส่วนของกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะครับคนไหนที่อยากให้พี่รีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ส่ง ไอ ดี มาได้นะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวแล้วก็ไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ
Okay.
ก็ในส่วนของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เป็นในส่วนของ Fate Wheel นะครับ วงล้อสุ่มโชคชะตานะครับ แปดทีการันตีจะล้างตู้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ skin Groza ตัวนี้นะครับ เจาะเกราะสองนะครับ อัตราการยิงหนึ่ง และลดในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ลงไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ พร้อมกับตัวปืนยิงยานะครับ ระยะเจาะเกราะแล้วก็ลดในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ลงไปนะครับ เป็น skin ฉลอง ห้า ปี Free Fire นั่นเองนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของ rare นะครับ ก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมทั้งสองชิ้นนี้มาจัดกันได้นะครับ ก็ถ้าเกิดหมดตู้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ พร้อมกับ Lightning Voltage นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขั้นทองด้วยนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ หมดตู้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ แบบที่พี่พูดไปนะครับ เอาของรางวัลที่เราไม่ต้องการออกได้ สอง ชิ้นนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้พี่จะสุ่มให้ได้แค่ Groza นะครับ ถ้าเกิดได้ในส่วนของ อ่า Groza แล้ว แล้วยังไม่ได้ในส่วนของไอเทมอื่น พี่ก็จะพอนะครับ ให้น้องเอาไปสุ่มเองนะครับ สามเพชรนะครับ มาดูกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ มันก็จะเป็น step step แบบนี้นะครับ แล้วก็แล้วเราก็ไปลุ้นกันในไอเทม สาม ชิ้นสุดท้ายที่เหลือนะครับน้องๆ ก็เป็นแบบ เออ เป็นแบบคอนเซปต์มันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เพชรครั้งนี้จะออกหรือเปล่า โอ้โห กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ ต่อไปนะครับ แปดสิบแปด เพชรนะครับ โอ้โห โอเค ก็น้องนนท์เป็นลูกค้าประจำร้านพี่นะครับ เขาก็ให้มารีวิวนะครับ คนไหนที่อยากเติมเพชรร้านพี่ก็มาจัดกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่าอะไรเรารับประกันแก้ฟรีนะครับ ต่อไป หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ เราได้ในส่วนของสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับ ก็มาเติมกับพี่ได้แบบน้องนนท์นะครับ ก็โปรโมชั่นเมลพาร์ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดเพชรติดแดงมีปัญหาอะไรนะครับ เรารับแก้ฟรีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คนไหนที่สนใจแบบเมลพาร์ก็ทักมาได้เลยนะครับ skin Groza มาแล้วนะครับอุ้ยในส่วนของกิจกรรมนี้เราไม่เหมาตู้นะครับ หมดไปเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชรเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ skin Groza ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ Sterling อ่า Sterling Sterling Future นะครับ ก็ตัวนี้นะครับดีมากๆ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวให้น้องนนท์เขาไปสุ่มกันเองนะครับสำหรับตัวปืนยิงยาแล้วก็ในส่วนของ Airboard นะครับ ก็พี่ว่าแค่นี้พอแล้วนะครับ ในส่วนของ อ่าปืนยิงยาไม่ต้องมี skin ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Airboard ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธที่เราได้มานะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชรถือว่าถูกนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ นี่เราได้ในส่วนของตัวท็อปมาเลยนะครับ อัตราการยิง หนึ่ง เจาะเกราะสอง ดีมากๆนะครับสำหรับ late game นะครับ ยิงเจาะเกราะนะครับถึง สอง เลยนะครับน้องๆ ในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะครับน้องๆนี่เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหมวกสามนะครับเกราะสามแบบว่าต้นแบบกลางเกมนะครับ late game มันต้องหมวกสามเกราะสามอยู่แล้วนะครับ เข้าทีละยี่สิบเอ็ดนะครับ เออเดี๋ยวเรามาดูหัวกันหัวหนึ่งร้อยสามสิบนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่านี่นะครับแบบไม่มีเกราะนะครับ เข้าสามสิบเจ็ดเลยนะครับโอ้โห ยิงหัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเกาะสองหมวกสองนะครับ โอเคนะครับ เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งครับ เข้ายี่สิบเก้านะครับ อันนี้ เกาะสี่เข้า เข้ายี่สิบนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของปืนนะครับ ดีมากๆนะครับ late game นะครับ แบบว่ามันเจาะเกราะนะครับ นี่ครับ ยิงแป๊บเดียวคือแบบแตกแล้วนะครับ ก็พี่มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของ skin นี้ตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าพี่หมดเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชรเท่านั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องนนท์ด้วยนะครับ คนไหนที่อยากเล่นกับน้องนนท์ก็ add Facebook ที่พี่ให้ไปได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ให้มารีวิวนะครับ คนไหนที่อยากให้พี่มารีวิวแบบนี้นะครับ ก็ทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับ ซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับ เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ ตอนนี้คนไหนนะครับที่ต้องการซื้อแล้วก็ขายดีเกม Free Fire นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่กาอะไรหรือว่ารหัสสวยๆตึงๆนะครับ สามารถติดต่อเพจไปได้เลยนะครับสำหรับคำเตือนนะครับ
Okay.
เพจจะไม่ทักหาน้องๆก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ระวังคนแอบอ้างให้ดีๆนะครับ ต้องการใช้เงินหรือว่าต้องการรหัส Free Fire สวยๆเทพๆนะครับซุปเปอร์ไก่ช็อปพร้อมให้บริการนะครับ
Okay.
ในวันที่ สิบสาม นะครับ กิจกรรมเส้นทางระห่ำโลกนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของชุดทรชนนะครับ ทั้ง ห้า สีอัปเดตเข้ามานะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ คาดว่านะครับ ย้ำนะครับว่าคาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของตู้ อี โว นะครับ เออ ตู้ Evolution แบบนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า สีนะครับ สีแดง สีม่วง สีน้ำเงินนะครับ สีเขียว แล้วก็ในส่วนของสีเหลืองนะครับ แต่ในส่วนของสีเขียวน่าจะเอามาขายแยกนะครับ เพราะว่าในส่วนของตู้ อี โว มีทั้งหมด สี่ สีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็อันแรกก็ สามพินเขียวนะครับ ต่อไปก็สองพินเขียวนะครับ แล้วก็หนึ่งใช้ทั้งหมดประมาณสัก กี่พินเขียวอะ เจ็ดแปดพินเขียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของหินแปลงร่างนะครับ ก็คนไหนที่อยากได้แล้วก็อยากเหมาในส่วนของชุดนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาประมาณวันที่ สิบสาม นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นการ spoil เฉยๆ เพราะว่า Official นะครับ พี่เป็น creator ก็จริงนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้เล่นแบบไหนนะครับ แต่น่าจะนะครับ น่าจะมาเป็นในส่วนของตู้ อี โว แบบนี้นะครับ แล้วก็พี่แอบ spoil นะครับ มีในส่วนของเพชรสีม่วงจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของกิจกรรมวันที่ สิบสาม ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวหาว่ามา spoil แต่ไม่รู้อะไรนะครับ ก็รู้นะครับ แต่บอกไปได้นะครับน้อง แต่บอกได้แค่นี้นะครับเออ คนไหนที่อยากรู้อยากอะไรก็ติดตามช่องพี่ไว้นะครับ มาดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปกันบ้างนะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนนะครับ น้องๆ กิจกรรม ห้า ปี Free Fire นะครับ แพ็คแฟชั่นดึงดูดจักรวาลนะครับ อัปเดตเข้ามานะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับฉลอง ห้า ปี Free Fire นะครับอัปเดตในส่วนของชุดผู้ชายเข้ามานะครับแล้วก็มีในส่วนของชุดอันเก่าด้วยนะครับนี่นะครับก็ในส่วนของ หนึ่ง ครั้งในราคา สิบเก้า เพชรแล้วก็ สิบบวกหนึ่งนะครับในราคา เจ็ดสิบเก้า เพชรนะครับพี่ก็สุ่มให้ดูไปแล้วนะครับในคลิปเมื่อคืนนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับเพราะว่าพี่หมดไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสาม เพชรอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ในส่วนของชุดผู้ชายมาแล้วนะครับก็สะสม หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้ชายนะครับก็มาจัดกันได้นะครับในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับนี่ ก็ออกง่ายอยู่นะครับน้องๆดูจาก rate drop ที่พี่สุ่มนะครับมันก็ไม่ได้ออกยากนะครับนี่นะครับชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงอันเก่านะครับออกง่ายมากๆนะครับนี่นะครับ ก็ออกอีกแล้วนะครับนี่นะครับ <laughs> เป็นในส่วนของกางเกงนะครับ โอเคนะครับก็ใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับพี่ก็หมดไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสาม เพชรแบบที่พี่พูดไปนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของอ่าชุด Free Fire ฉลอง ห้า ปีของผู้ชายนะครับก็ลองมาจัดกันดูได้นะครับก็ถูกๆนะครับน้องไม่ได้แพงมากแล้วก็ rate drop ออกง่ายแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้มาสองชุดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีชุดผู้หญิงนะครับก็ถือว่าน้องได้มาทั้งหมดสามชุดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ลองไปสุ่มกันดูได้นะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็แลกมาเลยนะครับสำหรับชุดฉลองห้าปี Free Fire นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเมื่อวานนะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมวันที่ สิบสอง กันบ้างนะครับร้านค้าส่วนลดนะครับลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับชุดตามนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมตลาดนัด Free Fire นะครับก็แบบที่แบนเนอร์บอกนะครับลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็ตามนี้นะครับคนไหนที่ซื้อของเยอะนะครับก็จะได้ลดทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไหนที่ซื้อหนึ่งชิ้นก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองชิ้นก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถ refresh ฟรีได้สองครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับไอเทมก็จะมีชุดออร์แกนิกชุดอ่าแรปเปอร์อันเก่านะครับที่เป็นเซกโฟนะครับแล้วก็ในส่วนของ ชุดอ่าตามตามแบนเนอร์นะครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันที่สิบสองนะครับน้องๆนี่นะครับน้องก็แนะนำนะครับพี่แนะนำให้น้องเลือกสามชิ้นไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้ลดทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็สามารถ refresh ฟรีได้สองครั้งถ้าเกิด refresh ฟรีหมดก็สามารถ refresh ใช้สิบเพชรได้อีกห้าครั้งนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมในวันที่สิบสองนี้นะครับสำหรับตลาดนัด Free Fire นะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมวันที่สิบสี่กันบ้างนะครับแปดทีการันตีท่าใหม่โคตรปังพลังเงินเหลือนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ สิบสี่นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมแปดทีการันตีเหมาตู้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในส่วนของกิจกรรมแบบนี้ก็น่าจะล้างตู้หรือเปล่านะครับก็จะเป็นแบบกิจกรรมแบบทางเซิร์ฟนอกเลยนะครับก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของท่า free money นะครับหรือว่าในส่วนของ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในส่วนของกิจกรรมในวันที่สิบสี่จะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ทางในส่วนของ Official spoil วิธีการเล่นออกมาแล้วนะครับพี่ก็มาสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับว่าในส่วนของแต่ละกิจกรรมนะครับเล่นแบบไหนนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูการสุ่มกันนะครับว่าจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับนี่นะครับ <laughs> ครั้งต่อไปนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับก็ต้องเหมาตู้นะครับ ก็ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> ก็ในส่วนของท่าที่มันเป็นแบบ top นะครับก็น่าจะออกอันสุดท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบสี่นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับเตรียมเพชรกันไว้ได้เลยนะครับและก็คนไหนที่อยากรู้ในส่วนของกิจกรรมล่วงหน้านะครับกดติดตามช่องพี่ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมา spoil ให้แบบนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel